ขอกราบสวัสดียามเช้าๆจากพ่อแม่พี่น้องจ๋าพบพ่อก็ช่อง Saow Saow in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้สาวเรือน้อยได้เวลานะจ๊ะเนาะเมื่อวานโทรคุยกับหมอแข้วนะจ๊ะหรือหมอฟันนี่เองนะจ๊ะเนาะ รถกะห้างแขวกะห้างจ้ะทุกคนจ๋า <coughs> บ่มีอีหยังดีนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ก็รีบนะจ๊ะเนาะอีกสิบนาทีก็จะพบหมอแขวหมอฟันนะจ๊ะทุกคนจ๋า กะเฝ้าแน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยได้เวลาแปด แปดโมงเนาะนะจ๊ะเนาะตอนนี้ก็ เอ่อเจ็ดโมงห้าสิบนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า <laughs> จะไปซ่อมแขวนะจ๊ะเนาะ <laughs> กล้องสั้นแน่จักหน่อยนะจ๊ะเด้อพี่น้องจ๋ากล้องสั้นแน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ บ่กล้าเปิดให้เบิ่งดอกนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเพราะว่ามันบ่เป็นสิ่งที่สวยงามนะจ๊ะเนาะเรื่องแขวหักแขว อัน <coughs> ห้างนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ก็ <coughs> แจ้งแน่จักหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋าแจ้งแล้วนะจ๊ะอุ้ยตาย แจ้งแล้วนะจ๊ะเนาะก็แปดโมงก็ รีบแจ้งแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า นำสาวเรือหน่อยไปหาหมอแขวนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดก็บ่อยากผู้ใดก็บ่อยากมาหานะจ๊ะเนาะหมอแขวเป็นที่น่ากลัวนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าสาวเรือหน่อยคนนึงนะจ๊ะเนาะ ที่ ย่านหมอฟันจ้ะที่กลัวหมอฟันมากเลยนะจ๊ะเนาะถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากไปคือโรงหมอโรงพยาบาลนะจ๊ะทุกคนจ๋า กะ กะ มันจำเป็นนะจ๊ะเนาะเพราะว่าสาวเรือหน่อยเป็นอัน บ่ค่อยอยากที่เว้าให้ฟังนะจ๊ะเนาะว่าอันสาวเรือหน่อยเป็น เอ่อ เป็นโรคที่ว่า หมอเพิ่นอันฟันธงมานะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยเป็นอัน โรครากฟันผุนะจ๊ะทุกคนจ๋าโรคฟันอันฟันอันฟันผุนะจ๊ะเนาะฟันอยู่น้ำเฮาบ่ได้โดนนะจ๊ะ คือถ้าเกิดว่า ฉันอยากที่ร่อนเล่มใดฉันก็ร่อนฉันอยากที่โยกเล่มใดฉันก็ต้องโยกจังซี่แม่จ๊ะทุกคนจ๋าสาวเรือหน่อยก็ เซ็งกับปากเจ้าของนะจ๊ะเนาะ หมดไปหลายหมื่นแล้วจ้ะหลายหมื่นคนนะจ๊ะเนาะ ก็หลายหมื่นอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าหลายหลายตังอยู่นะจ๊ะเนาะอันกับปากกับแขวนี่นะจ๊ะเนาะ ก็ใส่ สาวเรือหน่อยก็ใส่ที่ว่าหักนะจ๊ะเนาะ หักอันฟัน ฟันปลอมนะจ๊ะหักจ้ะพี่น้องจ๋าถ้าว่าแขวปลอมเอ้ยแขวแขวจริงสาวเรือหน่อยก็มีบ่จักเหลี่ยมนะจ๊ะเนาะนอกจากนั้นก็เป็นแขว แขวไม่จริงหมดเลยนะจ๊ะเนาะแทบทุก ก็หลายเหลี่ยมอยู่นะจ๊ะเนาะก็ เบิ่งบรรยากาศไปรอบๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าเบิ่งนะงามงามถึงแล้วจ้ะทุกคนจ๋าถึง ถึงร้านหมอฟันแล้วนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคนความสวยงามอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเนาะคริสต์มาสก็ใกล้ที่ฮอดเพิ่นก็เล่นไฟเล่นแสงสีกันนะจ๊ะเนาะ สาวหน่อยก็ย่างเร็วจ้ะทุกคนจ๋าย่างเร็วเร็วนะจ๊ะเนาะก็ฮอดแล้วจ้ะหมอแขวหมอฟันนะจ๊ะเนาะ จะเออยู่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะแจ้งแจ้งอยู่อันหน้าต่างตรงนี้จ้ะพี่น้องจ๋าหมอฟันของสาวเรือหน่อยเนาะจ้ะเนาะกับเฝ้าเว้าสาวเรือหน่อยก็เว้าบ่ค่อยสนัดเนาะจ้ะเนาะอัน อัน อันประโยชน์ก็ออกบ่ค่อยหลายปานใดเนาะจ้ะเนาะพอผ่านหน้า บ่มีเนาะจ้ะเนาะคือลม <laughs> ผ่านหน้าไม่มีเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้วก็เอ่อมีอันหลุดไป อันหักที่ว่าหักก็คือคือหักหมดหักหักแล้วเฮากันใส่การบ่ได้อีกเนาะจ้ะเนาะสาวเรือหน่อยก็ต้อง จำเป็นเนาะจ้ะเนาะต้องมาเฮ็ด ทำฟันใหม่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าอันแขวใหม่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าก็ ลำบากอยู่แน่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาเป็นโรคฟันอันรากฟันผุเนาะจ้ะเนาะอยู่น้ำเฮาบ่ได้โดนจ้ะกะ อันเป็นกรรมพันธุ์มาเนาะจ้ะทุกคนจ๋าสาวลงหน่อยเป็นกรรมพันธุ์มาเนาะจ้ะเนาะพ่อกะ อัน พ่อสาวเหลือหน่อยกับบ่มีแขวเนาะจ้ะทุกคนจ๋าแขวหมดตั้งแต่อายุยังน้อยเนาะจ้ะเนาะสาวเหลือหน่อยก็ได้พันพ่อมา <laughs> พันคุณพ่อมาเนาะจ้ะเนาะคือ นั่นฟันอยู่น้ำเฮาบ่ได้โดนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสาวเหลือหน่อยก็ บ่อยากสิเว้าให้ฟังเป็นสิ่งน่าเป็นเป็น เป็นเรื่องที่น่าอายมันก็บ่เป็นเรื่องที่น่าอายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่านั่นคนเฮา มันมันมันเลือกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะกับอัน โรคจังซี่เนาะจ้ะทุกคนจ๋า ก็สาวเหลือหน่อยบ่ได้บ่อยากปิดบังเนาะจ้ะเนาะว่านั่น ยำ บางบางทีกัดไปกัดไปสาวเหลือหน่อยก็ ต้องคอยระวังเขียวเจ้าของน้ำเนาะจ้ะเนาะมือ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 ที่ว่าหักมือนั่นเนาะจ้ะเนาะ สาวเหลือหน่อยลืมข้าวเนาะจ้ะเนาะว่าเฮามีของปลอมอยู่ในปากเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันซาก งับเข้าไปจ้ะพี่น้องจ้ะกัด กัดแตกกระโปะเลยจ้ะ <laughs> โอ๊ยเข้าไปหาหมอแขวก่อนนะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ กราบสวัสดีจ้ะพี่น้องจ้ะที่แรกว่าสิบ่ทำคลิปนะจ้ะเนาะก็กะกะ อยากมาอธิบายให้ฟังว่าเอ๊ะ แขวหักคือบ่ได้ยินเสียงฮ้องว่าซั่นว่ามันมันบ่แม่นแขวแท้นะจ๊ะเนาะมันเป็น แขวพลาสติกนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะกะแขวนั่นแหละจ้ะเนาะจ้ะกะได้เวลาอันเปลี่ยนเพิ่นนะจ๊ะเนาะคือว่าทำใหม่นะจ๊ะเนาะทุกคน โอเคจ้ะทุกคนจ้ะสาวเหลือน้อยก็ เสร็จจากหมอแข้วหรือหมอฟันแล้วนะจ๊ะคนดีจ้ะ ไปหาหมอฟันนะจ๊ะเนาะหมอฟันเพิ่นเปลี่ยนจ้ะเปลี่ยนจากเป็นหมอฟันผู้หญิงแล้วก็เป็นหมอฟันผู้ชายนะจ๊ะเนาะคือบ่แม่น หมอประจำตัวของเขานะจ๊ะหมอประจำตัวของเรา เรา เราบ่อยู่แล้วนะจ๊ะเนาะก็เป็นหมอผู้ชาย ต่างชาติมานะจ๊ะเนาะก็บ่ฮู้ประวัติอันคนไข้มากมายซะเหลือเกินนะจ๊ะเนาะ เพิ่นสิให้สาวเหลือน้อย ปลูกฟันนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าปลูกแขวนี่เองนะจ๊ะเนาะมันปลูกบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่านั่นมันก็หลายเหลี่ยมซะเหลือเกินนะจ๊ะเนาะถ้าปลูกก็ต้องปลูกแทบหมดแทบทั้งปากเลยนะจ๊ะเนาะต้องมีเงินเป็นล้านเลยนะจ๊ะ <laughs> เล่มหนึ่งก็ เล่มละสามหมื่นโคนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าเล่มละสามหมื่นโคนนะจ๊ะเนาะสาวเหลือน้อยต้องไปขายที่ขายบ้าน ขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีก็ยังไม่พอเลยนะจ๊ะขายเฮียนขายรถ ขายคอนบอยน้ำนะจ๊ะทุกคนจ๋า กันยังบ่พอนะจ๊ะเนาะ ไม่พอเลยนะจ๊ะเพราะเป็นเพราะว่าสาวเหลือน้อย หล่นแทบหมดปากเลยนะจ๊ะ กะ สาวเหลือน้อยกะ ต้องต้องทำใหม่นะจ๊ะเนาะคือว่าพอหลังปีใหม่แล้วก็จะกลับมาพบแพทย์พบหมอฟันอีกนะจ๊ะเนาะ อัน เอาบางเล่มออกนะจ๊ะทุกคนจ๋าเอาบางเล่มออกแล้วเขาก็ต้อง ทำ ทำฟันใหม่ทดแทนขึ้นมานะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋ากะบ่รู้ว่าที่เท่าใดสาวแล้วเนาะก็ต้องยอมจ่ายนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเพราะว่า แขวกับฟัน เป็นสิ่งที่สำคัญนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ว่ามนุษย์ทุกคนต้องมีไว้ในปากนะจ๊ะเนาะจังสันกินบ่ได้นะจ๊ะเนาะสาวเราหน่อยคนนึงนะจ๊ะเนาะยอมทน ทนต้องมีของแปลกปลอมเข้ามาอยู่ในปากเขานะจ๊ะเนาะคือ มันจำเป็นจ้ะทุกคนจ๋า ถ้าบ่มีแขวเขาก็กินบ่ได้นะจ๊ะเนาะสาวเราหน่อยก็ทำ YouTube บ่ได้นะจ๊ะเนาะ <laughs> กินไม่ได้เลยนะจ๊ะคนดีจ๋าไปจ้ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยจ้ะอันนี้อยู่ในเมืองนะจ๊ะเนาะตอนเช้าๆจ้ะพี่น้องจ๋าแปดโมงครึ่งนะจ๊ะประมาณแปดโมงครึ่งนะจ๊ะเนาะงามจ้ะเขาทำงามมากเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าคุณนะจ๊ะเนาะติดไฟนะจ๊ะเนาะไฟคริสต์มาสนะจ๊ะเนาะทายกับ <coughs> อันนี้อยู่ในเมืองนะจ๊ะเนาะคนบ่มีดอกจ้ะเพราะว่าในช่วงเช้าๆอยู่นะจ๊ะสาวละหน่อยก่อนจะไปทำงานสาวละหน่อยกับทาย มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆ <coughs> โอเคจ้ะทุกคนจ้ะแล้วเราก็เดินขึ้นไปนะจ๊ะเนาะ รถสาวละหน่อยก็จอดอยู่ต้องพุ่นเนาะจ๊ะเนาะกันย่างออกมาถ่ายรูปหรือว่าทำวิดีโอคลิปก่อนจะไปทำงานนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ากะ สาวละหน่อยก็ที่ทำงานเช้านึงนะจ๊ะเนาะแล้วก็จะพาเจ้าของพาหนังนาเจ้าของแล้วก็ <laughs> กลับบ้านนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวก็มืออื่นค่อยมาหันหับ หับรับนะจ๊ะเนาะคือ <laughs> มารับมารับฝัน <laughs> เห็นนางหนาสาวเลยหน่อยว่าจ้ามื้อนี้มื้อนี้บ่นั่นสดชื่นและสดใสนะจ๊ะเนาะอันเพราะว่าบ่ได้โชว์ปากนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ากะสาวเลยหน่อยกะ เออ เดี๋ยวค่อยมาโชว์อีกทีนึงนะจ๊ะเนาะเบิ่งเฒ่าๆแก่ๆไปก่อนนะจ๊ะจ๊ะเอ๋จ้ะ เดี๋ยวจะเข้าร้านค้านะจ๊ะเนาะก่อนจะไปทำงานก็เข้าร้านค้าก่อนจักหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ